สุวรรณหงส์ ทรงผู้หอย งามชดช้อยลอยลัง สิง
วันนี้เวลา 17:25 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศาลาร้อยปีวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม ในการพระราชทานน้ำหลวงสรงศพหม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคล ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงวางพวงมาลาส่วนพระองค์และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงวางพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาส่วนพระองค์ โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเลื่อนชั้นเกียรติยศประกอบศพจากโกศราชวงศ์เป็นโกศมณฑป และทรงรับศพอยู่ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด มีพระพิธีธรรมสวดพระอภิธรรมกำหนด7 คืน หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลประสูติเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2479 เป็นพระโอรสในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าเฉลิมพลทิคำพรกับหม่อมสมเชื้อมุกสิกบุตรทรงสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีพาณิชยศาสตร์บัณฑิตจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ปริญญาโทบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นสหรัฐอเมริกา หลังทรงสำเร็จการศึกษาทรงปฏิบัติงานที่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนในตำแหน่งต่างๆตั้งแต่ปี 2509 จนถึงปัจจุบันอาทิผู้บริหารบริษัทกรรมการอิสระและกรรมการตรวจสอบและเป็นผู้ถวายงานรับใช้เบื้องพระยุคลบาท โดยเสด็จแทนพระองค์ไปทรงงานต่างๆอาทิพิธีสังเวยพระป้ายในเทศกาลตรุษจีนและในการพระราชกุศลเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเช่นวันวิสาขบูชา ซึ่งในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 เป็นผู้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายน้ำอภิเษกประจำทิศอาคเนย์ณพระที่นั่งอัฐทิศอุทุมพรราชอาสน์ ด้านชีวิตครอบครัวเสกสมรสกับหม่อมบงกฎปริยายุคลณอยุธยามีโอรสธิดา3 คน หม่อมเจ้ามงคลเฉลิมยุคลสิ้นชีพตักใสด้วยโรคหัวใจเต้นผิดจังหวะรุนแรงเมื่อวันที่ 1 กันยายน 2565 สิริชนสา 85 ปี ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานของพระบรมวงศานุวงศ์วางหน้าโกศศพด้วย